Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณฉลองชัย
อรุณสวัสดิ์ครับ
ครับอรุณสวัสดิ์ครับท่านวิทยากรครับแล้วก็อรุณสวัสดิ์ผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณที่ให้เกียรติกับเราในเช้านี้นะคะรายการของเราก็เช้าแต่ว่าเข้มข้นไปด้วยสาระสำหรับคุณผู้ฟังที่รอติดตามอยู่นะคะเราเริ่มเห็นผ่านข่าวสารค่ะคุณฉลองชัยคะว่าสถานการณ์ในลาวเนี่ยน่าเป็นห่วงนะคะทั้งเรื่องวิกฤตเงินเฟ้อวิกฤตน้ำมันเรื่องการเมืองต่างๆสิ่งเหล่านี้ส่งผลกับภาคธุรกิจอย่างไรบ้างคะ
อืม
อ๋อแน่นอนครับจากถ้าหากว่าได้ติดตามข่าวเลยเฉพาะในช่วงของหลังสงครามที่ ยูเครนกับรัสเซียเนี่ยครับมันจะมีสถานการณ์ที่มันเข้มข้นมากนะครับผมขออนุญาตพูดถึงตัวในสภาพเศรษฐกิจก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในแง่ของรายได้ของรัฐเนี่ยก็คือว่า จัดเก็บได้ไปตามเป้าหมายถ้าหากดูจากตัวเลขเนี่ยเขาจัดเก็บได้ประมาณออกมาประมาณสัก 40% ของเป้าหมายนั่นหมายความว่าเป้าหมายอยู่ที่100เขาจัดเก็บได้ประมาณสัก 40% ก็คือต่ำกว่าเป้าหมาย
ฮะ
ในทำนองเดียวกันนะครับเมื่อจัดเก็บได้น้อยเนี่ยทางภาครัฐก็พยายามจะ ใช้จ่ายอย่างให้มีประสิทธิภาพเนี่ยในเรื่องรายจ่ายเนี่ยเขาก็จำกัดลงมาเหมือนกันก็คือใช้จ่ายประมาณสัก 40% จากที่ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าการลงทุนอะไรที่ใช้เม็ดเงินใหญ่ๆเนี่ยทางภาครัฐก็ตัดสินใจก็ขยับเลื่อนออกไปก่อนนะครับตามสภาพ
ค่ะ
อืม
เศรษฐกิจนะครับ กลับมาในแง่สะท้อนกันที่มันใกล้ตัว คนอย่างเรากันของเราเนี่ยก็คือในเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็โดยเฉพาะวิกฤตของน้ำมันนะครับ แต่พอจะขออนุญาตพูดถึงตัวน้ำมันก่อนนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดติดตามข่าวเนี่ยถ้าหากว่าทางลาวเนี่ยมันจะได้เป็นลักษณะเข้าคิวเติมน้ำมันยาวเลยฮะ
ค่ะ
ฮะ
เฉพาะในช่วงประมาณเดือน พฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยฮะ เนื่องจากราคาน้ำมันเนื่องจาก ถ้าดูในเรื่องของราคาน้ำมันแล้วเนี่ยมันเห็นได้ว่ามันเพิ่มขึ้นมาถึง 92% นั่นมันหมายความว่าเงิน100 บาทที่ใช้ในคราวที่แล้วใช้100 บาทต้องใช้ถึง192 บาทเพื่อซื้อน้ำมัน
เกือบเท่าตัว
อืม
ในขณะที่
เลยนะฮะอืม
ครับผมแต่มันไม่เพียงแค่นั้นนะครับราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เท่านั้นยังขาดแคลนน้ำมันด้วยนะครับเห็นว่ามีการเข้าคิวเติมน้ำมันออกมาด้วยนะฮะ
ฮะ
ทางนี้เนื่องจาก ทางลาวเองเนี่ยก็มีประสบปัญหาเรื่องขาดแคลนเงินตราต่างประเทศนะครับในเรื่องของเงินตราต่างประเทศโดยเฉพาะน้ำมันทุกอย่างเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะนำเข้าจากประเทศไทยงั้น
ฮะ
อัตราการแลกเปลี่ยนที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็ขาดแคลนเงินตราต่างประเทศที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็ส่งผลทำให้การนำเข้าน้ำมันเนี่ยติดปัญหาและมีปัญหาตรงนั้นนะครับ
อืม
อันนี้ในส่วนของตัวนี้นะครับ
อืม
ในส่วนของตัววิกฤตน้ำมัน
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าอีกจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเงินเฟ้อเนี่ยที่ทุกประเทศเจอกันโดยเฉพาะประเทศลาวก็เจอนะครับประเทศลาวนี่เฟ้อขึ้นไปถึง จากเดิมทีที่เรทอยู่ที่ประมาณเมื่อกีบเมื่อไปบาทนะครับกีบเมื่อเปรียบเทียบกับบาทเดิมทีวิ่งระหว่างประมาณ350 360แล้วก็ไปที่เรทธนาคารวิ่งขึ้นไปถึงประมาณสัก510บาทไป
อืม
500กีบต่อบาท
500
แต่ต้องเข้าใจที่การแลกเปลี่ยนของทางลาวก่อนนะครับทางลาวเนี่ยเวลาคนต่างประเทศมาเนี่ยหรือคนในประเทศเขาเองเนี่ยเขาใช้เงินกีบใช้เงินบาทแล้วก็ใช้เงิน US
ฮะ
และคราวนี้อัตราแลกเปลี่ยน ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือว่ามันมีสอง rate ก็คือ rate หนึ่งก็คือว่าเราไปแลกกับธนาคารกับแลกเราไปแลกกับ เขาเรียกว่าตัวแทนแลกเปลี่ยนเงินตราข้างนอกก็คือในตลาดนอก
ฮะ
สอง rate นี้จะมีความแตกต่างกัน rate นอกเนี่ยมันจะมีความต้องการคือเนื่องจากมีความต้องการเงินตราต่างประเทศมาก rate ข้างนอกก็จะสูงกว่า rate ของธนาคาร
อืม
ผมยกตัวอย่างนะครับในตัวตอนที่ peak สุดๆเนี่ยประมาณสักกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย rate ธนาคารอยู่ประมาณสัก510บาท1บาทได้510กีบ
ฮะ
ในขณะที่ rate นอกนี้วิ่งไปเกือบถึงประมาณเซซว่า600กีบต่อ1บาทนะครับ
อ
โอ
เห็นไหม้ว่ามันืมี gap ระหว่างตลาด
ม
rate ของในและก็ rate ของนอกธนาคารอยู่นะครับ
ฮะ
และไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะชัดเจนว่าการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศที่ลาวนี่ยังมีมากครับผม
อา
อืมค่ะท่านคะถามเพิ่มเติมนิดนึงนะคะสำหรับ เรื่องที่ท่านเล่าก็คือรัฐเนี่ยไม่สามารถจะจัดเก็บรายได้ได้ตามเป้า
อืม
ประกอบกับเขาเพิ่งจะมีการสร้างรถไฟความเร็วสูงมีกู้เงินอะไรไปด้วยอะไรบ้างคะที่เป็นสาเหตุทำให้ลาวไม่สามารถจัดเก็บรายได้ได้ตามเป้าแล้วก็ต้องยิ่งรัดเข็มขัดไปยิ่งกว่าเดิม
อืม
อ๋อครับก็ผมว่าก็ชัดเจนนะครับว่าจากสถานการณ์โควิด2 ปีหรือผมว่าเกือบ3 ปีที่ผ่านมา ก็เป็นระลอกแรกระลอกที่2นี่ก็คือระลอกที่เกิดความไม่มั่นใจของ เมื่อเกิดสงครามภาวะสงครามที่รัสเซียกับยูเครนเขาเกิดขึ้นมาเนี่ยอย่างส่วนตัวผมเองนี่ก็ทำธุรกิจที่ลาวมาถึงตั้ง13เข้าปีที่14แล้วเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นช่วงที่เอาตัวรอดเพราะงั้น ยอดขายเราก็มีความลดลงมากนะครับอย่างตัวผมเองนี่เหลือไม่ถึงสักจาก 100% ที่มียอดขายที่มีอยู่เนี่ยในช่วงดังกล่าวนี้ก็ลดลงเหลือประมาณสัก 20% นะฮะเพียงแต่
อืม
อืม
ว่าการจัดเก็บทางด้านภาษีของรัฐ เนื่องจากเอกชนก็มีสภาวะเศรษฐกิจที่มันค่อนข้างจะลดลงเหมือนกันยอดขายต่างๆก็ลดลงเหมือนกันทำให้ภาครัฐเกิดการเก็บื
อ ม
รายได้ไม่เข้าเป้าครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วท่านครับอย่างเรื่องรายได้ของการขายพลังงานไฟฟ้าของรัฐบาลลาวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาช่วยพยุงในด้านอื่นๆได้เลยเหรอครับท่าน
อ๋อถ้าหาก การขายรายได้จากการขายไฟฟ้านี้คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับซึ่งไม่ได้เป็นส่วนมากนะครับ
อา
จากในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคือว่ารายได้ของรัฐเกิดจากการหนึ่งก็คือจัดเก็บของภาษีของ ภาษีของรัฐนะครับอันที่สองคือจากการส่งออกซึ่งส่วนใหญ่การเป็นการส่งออกในเรื่องของแร่ธาตุนะฮะ เห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมานี้มีความผันผวนของอัตราของราคาแร่ธาตุของแร่ในโลกมาก
ฮะ
จากอย่างเช่นทั้งแร่เหล็กแร่ทองแดงแร่ทองนะครับเห็นได้ว่าถ้าเกิดผมยกตัวอย่างแร่เหล็กเนี่ยจากประมาณสัก140ถึง150เหรียญต่อตันนี้ทุกวันนี้วิ่งลงมานี่เคยต่ำสุดถึงประมาณ60ตัน
อืม
ปัจจุบันยืนอยู่ประมาณสัก100 US ดอลลาร์ต่อตันเนี่ยฮะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าการจัด ราคาแร่ธาตุลดลงงั้นการ export แร่ต่างๆเนี่ยก็ออกไปข้างนอกมันน้อยลงเนื่องจากราคามันไม่ได้
อืม
เพราะว่าต้นทุนการผลิตในการที่จะถลุงในการที่จะขุดแร่ออกมาเนี่ยมันสูง
อืม
ทำให้เขาไม่สามารถ export ออกไปต่างประเทศได้ครับ
อื
อันนี้
ม
อืม
ก็เป็นจุดที่สำคัญทำให้การจัดเก็บของภาครัฐเนี่ยอาจจะต่ำกว่าเป้านะครับ
ครับ
มันหลายมิติเหลือเกินนะคะสำหรับปัญหาของเขา
มันหลายมิติดูมันลุม ฮะดูมันลุมเล้าไปหมดเลยนะครับอย่างนี้มันถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาสไหมครับที่สปปลาวจะไปตกอยู่ในสถานะเดียวกับแบบศรีลังกาอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ๋อครับโอ้คำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตมากเลยนะครับ ผมขออนุญาตตอบในความเห็นส่วนตัวในส่วนที่เนื่องจากเป็นคนที่อยู่ในการทำธุรกิจที่ลาวเองแล้วก็ทาง UMG ของผมเนี่ยก็คือทำธุรกิจใน CLMV ด้วยนะครับ
ฮะ
ในส่วนตัวแล้วถ้าถามผมว่ามีโอกาสเป็นอย่างศรีลังกาไหมผมค่อนข้างจะมั่นใจประเทศลาวของเราเนี่ย ไม่คงจะไม่เป็นอย่างสภาพศรีลังกาเหตุผลก็เพราะว่าหนึ่งก็คือว่า จะเห็นได้ว่าลาวเนี่ยมีชายแดนติดกับประเทศจีนติดกับประเทศเวียดนาม การที่ข้อดีที่ติดกับประเทศจีนเนี่ยทางประเทศจีนเขาลงทุนแล้วเขาทุ่มการลงทุนโดยเฉพาะจะเห็นได้จากการทุ่มเทในการที่จะสร้างรถไฟให้มันเกิดขึ้นให้ได้และเขาก็สร้างสำเร็จในระยะเวลาอันเร็วจนคนไทยเราเซอร์ไพรส์นะครับงั้น
อืม
ไม่ใช่เฉพาะการลงทุนทางด้านรถไฟแล้วยังมีการลงทุนด้านอื่นๆเนี่ยนะครับที่จีนมาลงทุนแต่คราวนี้จีนเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นชายแดนติดกันใช่ไหมครับเป็นเหมือน
ครับ
กำแพงเป็นเพื่อนบ้านจะเป็น buffer หรือเป็นกันชนให้กับทางประเทศจีนด้วยครับ
อืม
ถ้าผมเป็นจีนเนี่ยผมก็เดาไปทางจีนนะครับเพราะผมคงไม่ให้สถานการณ์ที่ลาวเป็นอย่างที่ศรีลังกาแน่ๆผมก็เลย
อืมใช่
อืม
ค่อนข้างจะมีความเชื่อว่าลาวคงไม่เป็นอย่างศรีลังกาครับ
ด้วยความช่วยเหลือหรือว่าการอบอุ้มของจีนเท่าที่จะพอเป็นไปได้
อืม ความช่วยเหลือ อืม อืม ซึ่งก็นอกจากนั้นก็ยังมีเขาเรียกว่าสัมพันธ์ที่ดีกับทางเวียดนามด้วยค้าขายกัน
ใช่ครับ ใช่ครับค่อนข้างจะแน่นทีเดียว
กับเราก็
อืม
ครับผม
รณรงค์ให้คนไทยไปเที่ยว <laughs> ไปเที่ยวสปปลาวกันอยู่ครับตอนนี้
ค่ะ
ใช่ครับนิดมากครับ
คราวนี้ ท่านคะผ่านมา2ไตรมาสแล้วนะคะเศรษฐกิจของสปปลาวในช่วง2ไตรมาสแรกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะเราเห็นแล้วว่ามันซบเซาประสบกับปัญหาหลากหลายรูปแบบนะคะท่านช่วยขยายความเรื่องนี้เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
อืม
อ๋อจาก เห็นตัวเลขนะครับก็คือว่าอย่างที่ผม
ค่ะ
ฮะ
ได้แชร์ข้อมูลไปนี้รายได้ก็ได้ 40% ของเป้างั้นรายจ่ายเขาก็ 40% ของเป้าเช่นกันในการ balance รายจ่ายนะครับ
อืม
ส่วนภาวะเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเกิดผมมองเจาะไปที่ภาคเศรษฐกิจเลยนะครับผมขออนุญาตต้องพูดว่าเป็นช่วงเอาตัวรอด <laughs> เอาตัวรอดจริงๆนะครับว่าในการทำเศรษฐกิจในการทำธุรกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผมว่าไม่ว่าเป็นประเทศใดไม่ใช่เฉพาะที่ลาวนะครับเป็นช่วงที่ต้องเอาตัวรอด
อืม อืม
นะฮะในเศรษฐกิจแต่มันขึ้นอยู่กับประเภทของธุรกิจด้วยนะครับ
อืม
แต่ถ้าธุรกิจอาหารเนี่ยกับธุรกิจยาเนี่ยผมว่าใน2 ปีถึงตั้งถึงปัจจุบันเนี่ย เป็นช่วงขาขึ้นของเขานะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนก็กิน
ใช่
เศรษฐกิจไม่ดีคนก็กินก็จับจ่ายอยู่บ้าน นะฮะอันนี้ในส่วนตัวที่ผมมองนะครับ
ฮะ อืมแล้วก็ธุรกิจยาและสาธารณสุขเนี่ยไม่ว่าจะยังไงถ้าเจ็บป่วยก็ต้องรักษาฮะ
ต้องขึ้นครับต้องขึ้นแต
ฮะต้องคือ
่ผมมองอย่างนี้นะครับ แต่ผมว่าในขณะที่วิกฤตมันก็มีโอกาสของเขาอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ในภาคในบาง sector อาจจะเป็นวิกฤตเป็นช่วงที่เอาตัวรอดในบาง
อืม
sector เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาเนี่ย
อืม
โดยจะเห็นได้ว่าทางภาครัฐของเราเนี่ยเขาก็สนับสนุนโดยการที่จะส่งเสริม ให้คนlocal businessman เนี่ยก็คือเขามุ่งแต่ที่จะทำธุรกิจภาค industry อย่างเดียว
อืม
หรือภาคธุรกิจบริการอย่างเดียวเนี่ยก็มุ่งไปทางเกษตร
อืม ค่ะ
และเกษตรทุกวันนี้คือเขาจะไม่เอาเกษตรธรรมดานะครับเขามีความร่วมมือได้รับ
อืม
การสนับสนุนจากทางหลายๆประเทศนะครับอย่างเช่นญี่ปุ่นก็มาจีนก็มาเนี่ย พัฒนาการเกษตรแล้วก็เป็นการเกษตรระดับที่มีความก้าวหน้าขึ้นไปอย่างเช่นว่าเป็นเกษตรที่ว่าออร์แกนิกปลอด
อืม
ฮะ
สารพิษ
ค่ะ
อืม
เป็นเกษตรที่นำพันธุ์มาจากทางประเทศญี่ปุ่นเองไปปลูกในพื้นที่สภาพอากาศที่มันใกล้เคียงกับญี่ปุ่น
อื
แล้ว
ฮะ
ม
ก็ทำการ export ในสินค้าที่มีคุณภาพหรือ export ไปที่ญี่ปุ่น 100% ครับมีหลายอย่างนะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
เช่นมันเช่นถั่วแระเช่นนำวัวมาเลี้ยง 3,000 ตัว
ฮะ
แล้วทำการ
ว้าว
ส่งกลับไปประเทศต้นทางครับผม
อืม
อืมก็มีความร่วมมือเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่าความร่วมมือในเรื่องการเกษตรเนี่ยจะเป็นเรื่องการให้
มีความร่วมมือ
สายพันธุ์การช่วยให้ความรู้ไม่ได้ไปถึงขั้นพวก Agri-Tech หรือว่าเทคโนโลยีการเกษตรใช่ไหมคะ
มาครับมาครับเวลาเขานำมาทั้งทีมเลยนะครับ
มา
อืมมา
ที่
อืม
ทั้งหมด
ลาวเนี่ยฮะจะเห็นว่ายกกระบวนการแล้วก็ยกทีมดูแลเนี่ยจากทางประเทศเขาเนี่ยมาดูแลตั้งแต่ขั้นต้นไม่ว่าการพิสูจน์ดินการปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีจนถึงขั้นตอนที่จะนำกลับ
ค่ะ
export ไปที่ประเทศเขาเลยครับ
อ๋อ
อืมค่ะคือ Agritech ในหลายๆประเทศเนี่ยบางทีมีใช้ AI ใช้โดรนใช้พวกเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาทำให้การทำการเกษตรเนี่ยมันใช้เทคโนโลยีได้มากขึ้นนะคะแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะดั้งเดิมแต่ว่ามีการให้องค์ความรู้มีทีมมาสนับสนุน support
อืม อืม อืมค่อยๆ support กันเข้าไป
จากความร่วมมือต่างชาติมากกว่า
ครับ
ท่านคะในฐานะที่ท่านทำธุรกิจที่สปปลาวมายาวนานถึง14ปีแล้วเนี่ยมองว่าอะไรที่เป็นทางออกของวิกฤตเศรษฐกิจลาวคะมันมีทั้งเรื่อง
อืม
ปัญหาโควิด
โควิด
เศรษฐกิจการที่ค้าขายมันซบเซาเก็บภาษีได้น้อยนะคะ
อืม
รวมถึงปัญหาคอร์รัปชันในประเทศนั้นด้วยนะคะท่านมองว่าอะไรเป็นทางออกค่ะ
โอเคในแง่ของทางออกนะแต่ที่ผมคิดพออื่นพูดเกินไปก็คือสินค้าเกษตรเป็นเกษตรที่อีกระดับหนึ่งแล้วก็แปรรูปออกไป
ฮะ
การแปรรูปนี้ บางสินค้าบางตัวเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถแปรรูปไปที่ลาวเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะส่งมาแปรรูปที่ไทยแล้วก็
อืม
อืม
เกิดความร่วมมือแล้วก็ส่งออกไปที่ประเทศที่3นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้เลยครับผมว่าธุรกิจการบริการและการท่องเที่ยวถ้าหาก การท่องเที่ยวมาบริการก็มาภาคโรงแรมก็มานะฮะอาหารก็เกิดนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่ดีโดยเฉพาะ
อืม
เขาอาศัยจุดแข็งของเขาซะเพราะว่ามีเส้นทางรถไฟเชื่อมไปที่ ชายแดนประเทศจีน
ฮะ
ซึ่งประเทศจีนยังไม่เปิดยังไงสักก็ตามแต่ผมว่าสักวันมันก็ต้องเปิดนะฮะเพราะงั้น
ใช่
การมาท่องเที่ยว เมืองมรดกโลกที่หลวงพระบางการมาท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติที่วังเวียงอะไรเงี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็น ผมว่าเป็น แสงสว่างและปลายอุโมงค์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนเป็นส่วนตัวของผมนะครับ
ฮะ
ในจุดที่สองเองเลยเนี่ยก็คือว่า ในแง่ของภาค mining เองเนี่ยผมคิดว่าเขาสมควรต้องเจาะลงไปว่า mining ตัวไหนบ้างที่มีมูลค่าสูง ซึ่งมีการมีมูลค่า เน้นไอตัว rare earth ที่มีมูลค่าที่สูงเนี่ยซึ่งเป็นความต้องการของจีนด้วยเนี่ย
อืม
อืม
ถ้าหาก match กันได้แบบร้อยทั้งร้อยเนี่ยผมว่าเป็นทางออกที่ดี
ยังไงก็รอด
โดยที่
อืม
ใช่ครับโดยที่เฉพาะจีนถูกกีดกันต่อทางอเมริกาและทางยุโรปเองแล้วเนี่ยก็อาจจะหันหน้าไปร่วมลงทุนกับจีนหรือร่วมมือกับจีนให้มันตรงๆไปเลย
อืม อื
แล้วก็
อืม
ม
rare earth ที่ผลิตมาได้ 100% ก็ส่งไปจีนไปเลยเพราะว่าจีนมีความต้องการที่มากอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อื
ฮะ
ผมว่าเป็นทางออกที่ดีนะฮะ
ม ค่ะธุรกิจเหมืองของที่สปปลาวส่วนใหญ่เขาขุดอะไรกันได้คะ
อืม
เขาในลักษณะเด่นก็คือจะมีทองแดงเหล็กแล้วก็ทองคำครับแล้วก็จะมี
อื ม
อืม
rare earth ตัวอื่นๆด้วยครับ
อ๋อ
อื
ค่ะ
มดีเลยครับท่านครับถ้าเกิดว่าคนไทยในตอนเนี้ยอยากจะไปเที่ยวที่สปปลาวเนี่ยควรจะต้องเตรียมงบประมาณสักเท่าไหร่ครับอาจารย์ครับ
โอเคในแง่ที่ข่าวที่ผมเห็นเพื่อนคนไทยพูดเหมือนกันนะครับโอ้ตอนนี้
ครับ
เงินเฟ้อที่ลาวทำให้อัตราแลกเปลี่ยนนี่คนไทยมาแล้วถูกมากจริงๆก็มองตรงนั้นมันก็ใช่นะครับแต่ในสภาพความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียว
ฮะแต่ในขณะเดียวกัน อืมเพราะของก็ต้องแพงขึ้น
ถึงแม้มันจะเฟ้อไป 92% เนี่ยแต่ต้นทุนทางการผลิตในเรื่องของอาหาร
ฮะ
ระหว่างชีวิตประจำวันเนี่ยเขาก็ขึ้นราคาปรับราคาขึ้นตามนะครับเพราะฉะนั้น
ฮะ
เดิมทีผมในส่วนตัวนี้เชื่อว่าได้ซ้ำไปว่าเดิมที่ใช้100 บาทปัจจุบันนี้ต้องพกมาอย่างต่ำ150 บาทถึง
อืม
อืม
จะเที่ยวได้ในสภาพแบบเดิมได้นะครับ
อืม โอ้โฮมันก็ต้องแพงขึ้นเยอะเลยทีเดียวผมจำได้ว่า
อืม
ใช่ครับใช่
ผมไปครั้งหลังสุดเนี่ย1บาทเท่ากับ220
อื
กีบ
อ่าฮะ
อา
มนั่นคือกี่ปีแล้วคะ
ปัจจุบันประมาณ 460 ครับปัจจุบันที่เรทที่ 460
ประมาณสักเกือบ10 ปีแล้ว <chuckles> ครับ
โอ้ค่ะวันนี้ก็ค่ะเชิญค่ะ
แต่ ในแง่นะแต่ในแง่อาหารการกินอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวแต่ก่อนชามละประมาณ10,000 กีบทุกวันนี้ก็ขึ้นเป็น12,000 กีบหรือ15,000 กีบเรียบร้อยนะครับ
อื
อืม
มันก็ขึ้นเหมือนกันขยับตาม
มันก็ขึ้นเหมือนกัน
ม
เหมือนกันฮะ
ครับ
ค่ะเอาเป็นว่าคนไทยจ่ายไหวนะน่าจะจ่ายไหวในการไปเที่ยวที่สปป
ใช่ครับ ใจไหวครับใจไหว
ใช่
ลาวแต่ว่ามีการขยับเพิ่มขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อนะคะเช้า
ครับ
ถูกต้องครับ
นี้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมายเลยค่ะขอบพระคุณคุณฉลองชัยชยุตรพงศ์รองประธานสภาธุรกิจไทยลาวและรองนายกสมาคมนักธุรกิจไทยในสปปลาวนะคะเอาใจช่วยท่านผู้ประกอบการธุรกิจในสปปลาวที่เป็นชาวไทยทุกท่านเลยนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับยินดีครับครับขอบคุณครับ
ส สวัสดีครับ
ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สวัสดีครับ